มาหันษาก่อนไปละลาคืนนี้อาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ ไปดูพระนางละครตะวันทอแสง หนุ่มโดมกับสาวใหม่ดาวิกาที่ขออินเทรนด์บ้างไรบ้าง กับการเต้น cover เพลงฮิตกังนัมสไตล์ลีลาจะพลิ้วแค่ไหนไปดูกันค่ะ
กังนัมสไตล์ 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일.
ผมมาแล้วเดี๋ยว ผมมาแล้วเดี๋ยวเรารอดูในคลิปจริงๆผมมีคลิปแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลง YouTube กังนัมสไตล์เนี่ย
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจากมอร์แกนและมิสคิตตี้ แล้ววันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้